เราก็นึกว่าอยู่แถวนี้
สวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยค่ะ
บ้านน้องชายเขาอยู่บ้านกกตูม
มากินข้าว
เหรอ
ถ้าเขามาเอาเมีย
ด้วยกันนะคะนี่มากินข้าวกับพี่ตั้ม
แล้วแกจะมาไหมอ่ะ
ไม่รู้สิ
เหรอเห็นว่านัดกับบูมไว้อ่ะ
วันนี้พี่ตั้มมาบ้านป้าถอนเด้อ มากินข้าวจ้า
พี่เอกสวัสดีค่ะ ธนากับบมน้อยอาจจะมาก็ได้
อืม
มาค่ะมากินข้าวกับพี่ตั้มเด้อ แซ่บ
<laughs>
อร่อย
ปิ้งไก่ มา มากินข้าวกินข้าว กินข้าวกับดารา
ดารา
<laughs>
มื้ออื่นจังกินป่นเห็ดไข่
เหรอ ดาราจะลงกระทืบนะ
โอ้รถแล่อะไรเยอะเลย
เจเปิ้ลกำลังมาเจเปิ้ลกำลังมา
นะ อืมเหรออืม
ไปหาบ่เป็นหยังปูเสือนางแถวนี้ละเฮา
เออจะมาเดี๋ยวทีเนี้ยฮาละอยู่หลายๆคนจะสนุก
กว้าง <laughs> ปูสาดเลยไหม
อืมถูตาดไปเลยยาวแบบวันนี้อยู่ยาวอ่ะ จวดจวดกันไป
<laughs>
อีกช่อง
ใครใครว่าแสมแพมอะไรไม่ได้นะโดน โดนแน่
ค่ะ
คนที่นี่ยังไม่มีเลยหรอกจริงๆมันมีเลยไอ้พวกข้างนอกมาวุ่นวาย
เออคนข้างนอกกันละ
พี่ตั้มไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย
เออคนที่นี่มันไม่มีอะไรมีแต่ไอ้พวกรอบนอกไอ้ที่ว่าเสือกเรื่องชาวบ้านเขาแหละคอยด่าคนอื่น
ค่ะ
คน
เขาแหละ
ใช่ใช่
คนข้างในมันไม่มีปัญหา
สวัสดีค่ะแม่นาดสวัสดีค่ะตาม
คนที่นี่ไม่มีอะไรกันน่ะ
มีแต่คนข้างนอก
ไลค์
อืม
ให้ป้าถอนอ่ะเก่ง ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยุด่าชาวบ้านชาวช่องเขาพอ
ค่ะกรุณากดไลค์ให้หนูด้วยเด้อค่ะเด้อคุณแม่สวัสดีค่ะซื้อปลามา
เขาโต้กลับหน่อยก็ จะเป็นจะตาย
ด้วยเจเปิ้ล
แต่คนข้างในวุ่นวายมีอยู่ตัวเดียวเนี่ยไอ้200เนี่ย
เอามาเผาบอก
วุ่นวาย
มันปั่นรายการมา
อืม
บุมน้อยก็มาค่ะบุมน้อยบอกว่าจะมา
เดี๋ยวบูมก็มาเดี๋ยวบูมก็มา
ค่ะ สวัสดีค่ะกินข้าวรอเจหน่อยครับ
โอ้ยเจหนึ่งก็จะเป็นเจนอะไรล่ะ
กินข้าวรอเจหน่อยครับรอแป๊บฮะเจหน่อยไหน
อ๋อ
พี่จำเจหน่อยจะมาบ่
จักเจอหน่อย
น่าจะ เหมือนใครไม่รู้มาตุ๊กติ๊กด้วยคนเนี่ย
ถึงไหม
ค่ะ
ตุ๊กตุ๊กตุ๊กติ๊กเหรอ
ยักษ์เมืองแกลง ค่ะค่ะสวัสดีค่ะจากเยอรมันสวัสดีค่ะแม่วิภาวีสวัสดีค่ะพี่นิว
เปิ้นไปหา
แล้วอร่อยเห็ดอร่อย
ค่ะ ค่ะ
อะไรเนาะหาเห็ด นึ่งเห็ด
อืม
ป้าถอนนึ่งเห็ด
อร่อยอร่อย
อันนี้แกงเปื่อไว้ ใส่ของหายากนั้นบำรุงร่างกาย
เหรอ
ค่อยไม่กินได้ไหว
ใช่
เอ้า
ไม่ค่อยได้กินนะนี่
ไม่ใช่ไม่ค่อยได้กินแล้ว
ไม่ได้กินเลย
ไม่
ค่อยไม่กินเลยละไหว
ไอ้ที่ว่าลุงหายไปที่เก็บหวายเนี่ยเหรอ
อืม
หวายแบบเนี้ยนะ
ค่ะไว้แบบนี้ละจ้ะ
อืม
อืม
มันขึ้นสูงๆแล้วมันก็จะเป็นเครือไง
มัน ใช่
เหรอ
เป็นเครือแล้วมันก็จะแข็งๆ
เราก็เอามา
มาสาน
แล้วเราก็มาปอก
ติ๊บข้าว
โอ้โห
สานกระติบเนาะ
มา อะไรนะ
เซาะน้ำออก
มาซอยๆออกแล้วก็เอาไปตากแดดแล้วก็มา
อืม
สานนะ
เดี๋ยวไปหา
ค่ะอาหารบ้านๆสุดยอดค่ะมากินเด้อค่ะเด้อ
มาได้จ้ะนี่ ต้มหน่อไม้ มีเห็ดนึ่งต้นนะ
อืม
ให้มันกินโลด
อันนี้ไม่ได้เพิ่มมาขาย
อืม
ไม่ได้เพิ่มไปจุดแล้วเนาะ
เอา
ขายมาไว้ออม ซื้อมาไว้
ว่าการมาสู่นี่นะ
อย่าไปโตะมัน
อืม
<laughs> มันขึ้นนะ
ให้มันกินเลย
ตัวใหญ่แท้เป็นตาห้างใหญ่ตัวนี้
เฮ็ดหนีเฮ็ดหนี
อย่าไปเห็ดมันนะมันสิตอด
ไม่ตอดละไม่ตอดละ
เออ
ไปหนี
ถ้าโดนมันยิ่งกว่าผึ้งนะเนี่ย
โอ้โห
เอ้ยระวังเด้อ
มันจะกินนะมันจะกินของกิน
อืม
มันแกะๆไป
นะ
มันชอบกินเนื้อไอ้
จังหน่อยเดี๋ยวมันก็ไป
สวัสดีค่ะพี่ไฮแจ็คสวัสดีค่ะแม่วันลีสวัสดีค่ะแม่
พวกเนี้ย
บุญทอง
ใส่แล้วใส่กบเหรอ
แม่บุญทองสวัสดีค่ะป้าโทนทำ
อะไรเนี่ย
กับข้าวเก่งบ่แมนบ่ได้ทำเก่งตามธรรมดา
ดำๆอ่ะ
พูดออกได้ไหมนี่พูดออกสื่อได้ไหม
นี่
อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง
ค่ะขอบคุณค่ะ
อะไร
เดี๋ยวพูดให้ฟัง
เป็นตา
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มวน
นะ
ถ้าเขาพูดไม่เป็นไรขอจะให้เขาข่าเขานั่นให้มันเห็น
อ๋อ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นการทรมานสัตว์
สวัสดีค่ะสวัสดี
อืม
เอาลำบากแต่ว่าเขาพูดไม่เป็นไร
ค่ะน้องเจ็ดอยู่ ข้าง
ค่ะ
ป้าโถนนะอ๋อค่ะโอ้ยเนาะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
อยู่ข้างบ้านป้าถอนนี่แหละ
เดี๋ยวก็สิไปครัว บอกอยู่ข้างบ้านเลยอยู่ค่ะ
อร่อย
อันละ
เราอยู่ข้างบ้านนี่เหรอ
เนาะ
นี่ยังคอยเนี่ยกินจานเดียว
ค่ะ จากหลายที่
อืม
ตะมก
หลากหลายที่
พี่ตั้มเอาอีก
พอแล้วพอแล้วครับ
เดี๋ยวเอาหมอขึ้นไปแช่ เมื่อคืนนี่ดีนะหนูบอกโคตรข่าวออกแล้วหุงไม่
กินจานเดียว
เหรอ
อีกเขาบอกว่าคนมาเยอะป้าถอน
เฮ้ยมันมืดแล้วเขามาไม่ถึง
กินเลย
มาไม่ถึงแล้วเพราะว่าติจีก็มากับเพื่อนเขาอีก3-4
มาเออ
คนนั่ง
ทำไมเขามาเรามาหุงข่าวอีก
ผมว่า
อืม
ค่ะสวัสดีค่ะแม่ซีห้าสวัสดีค่ะชาววดลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาได้ทันกินของดี
อืม
เดี๋ยวหุงข่าวอีกก่อนนะ
ของป่าหายาก
อร่อยเนี่ยอร่อย
อะไรของป้า
ค่ะขอบคุณค่ะ ตะกรวด
อ๋อเนี่ยเหรอ
หาไม่ยากหรอก
ค่ะเอาไม่มีเลย มันขึ้นภูกี่ครั้งถึงจะได้
อืม
กว่า
เหรอ
ได้ไม่ค่อยได้อืม
จะได้มันเจ็บ แม่แหล้วนางว่าวอยู่เฮือนมันยังสิแลนมาตัวค่ะมีพระเจ้าวิ่ง
กิโลละ 350
เหรอเว้ย
มันจะกินพี่ตั้มแล้วนะ
เอาตักให้เบิร์ดสักข่าว
ตักออกรถ อิ่มแล้วพอแล้ว
กิโลละ350 นะ
อืม
ตีเลย ครับ แล้ว ลงมากันดู
เอาพี่น็อตไปทำข่าวบุรีรัมย์
ใส่ลงไปเมื่อเช้า
เหรอ
เมื่อคืนนี้ยังอยู่นี่อยู่
เหรอ
เมื่อคืนก็นั่งกินข้าวอยู่นี่แหละ
แล้วน้องล่างเหรอ
ฮะ
น้องล่างเหรอพี่น็อตอ่ะ
เขาลงไปนอน
อ๋อไอ้
เขานอนเล่นแล้วเขาก็ลงไป
ต้องงวยแล้วมั้ง
อืม
เตางอย ปังปอน แถวปังปอนนะมั้ง
หอมแดงกระเทียมมาหลายป่ะ
อ่ะเฝ้ากินเฝ้าเก็บมันแมงนี่มันจะตอด
พี่ตั้มไปเอาอีกป่ะ
ไม่เอาแล้วครับพอแล้วครับอิ่มแล้ว
ตะมกนี้ จุกไหม
เอาทำมือเอา
แล้วไปหุงใหม่นะไหม
อ่ะสามที่สามอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ลุงม็อกกินจานที่สามแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่เป็นจานที่สาม
แช่ แช่ไป
สามครั้ง
แช่ไปก่อน
แชร์ไปก่อน กดไลค์กดแชร์ไปก่อน
เข้ากล้องมาทำไมเหลือง
เข้ามันนาน
เหรอ
อืม โอ้คนเยอะอยู่นะ
900ยอดไลค์ยังหาอยู่
อืม
อย่าลืมกดไลค์นะคะ
ไอที่ดูคือไอพวกไอ้กลางมาดู
<laughs> มีหลงห้องเข้ามาด้วยเมื่อคืน
เหรอ
ตอนเจสขายเสื้อผ้า
เหรอ
มาสั่งซื้อครีมลงห้องคนวะ
เหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวเจ๊ขายได้เสื้อผ้าเหรอ
ค่ะ ขายเสื้อผ้ากกอกของพี่วิ
อ๋อ เหรอ
ค่ะ
เสื้อผ้าแบบไหน
เป็นเสื้อยืดธรรมดานี่แหละค่ะ
อืม
ผ้ามัดย้อมผ้าคาม
อ๋อ
จ้ะ
เสื้อไป
ไปละไปละไปละพี่ชอไปละ
คล้ายๆแบบ
ไปแสมแพมแล้วไป
รายงาน
รายงานแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
<laughs>
เสื้อคล้ายๆแบบเสื้อไอ้พวกชาวก็เรียกพวกอะไรนะ
อืม
แบบนั้นก็มีค่ะ
คนหาอะไรแม่ง แต่ดีอะมันทำไงมันได้ตัวเองอะเราไม่อยากไปพูดถึงนะ
ค่ะ
ไปทำไงได้อย่างนั้น แต่อย่าสร้างเรื่องมโน ใส่ร้ายชาวบ้านเนาะ
งั้นข้าว เอากินไปเลยก็
สวัสดีไหมลูก
กินข้าวกันลูก
สวัสดีลุงตั้มไหมลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาไป500
อืม
<laughs> น้องแพร น้องแพร
ไอ้ลูกสาว
ค่ะ
อืม
ไปเลยลูก เอามานั่งกิน
มากินจริงๆเนี่ยไก่
เท่า กับลูกสาวเลยมัน
ค่ะ
เอาข้าวเหนียวข้าวเจ้า
เอาแตงกวาก่อน ไม่รู้ข้าวเหนียวข้าวเจ้าเรื่องแตงกวาก่อน
ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ลูกชิ้นก็มีกินเลย